สวัสดียามเที่ยงเที่ยงค่ะ คลิปเที่ยงนี้เรามีเมนู ฉู่ฉี่ปลานิลนะคะ อันนี้ เราเตรียม เราก็คือเตรียมปลานิลไว้แล้วเนาะหนึ่งตัว ถ้าตัวใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเนาะใหญ่กว่าฝ่ามือเรา ประมาณ 7-8 7 ขีด 6 ขีดเนาะ เราก็บั้งแล้วเนาะล้างทำความสะอาด ก็คือ คลุกเอาเกลือทาแบบกันไม่ให้มันติดกระทะเนาะเวลาเราทอดให้กรอบๆก็คือเราจะทอดปลาก่อนเช้านี้เราใช้ปลานิล ทำฉู่ฉี่ใส่สมุนไพรเนาะอันนี้เราก็มี นี่นะคะเราก็ฉีกใบมะกรูด รอ ซอยนี่ชอบกินกระชายด้วยช่วงนี้เรากินสมุนไพรเนาะ บางคนอาจจะแบบ จะเหมือนแกงก็ใส่อะไรนะมะเขือเปราะก็ได้แต่นี่ก็ใช้กระชาย หั่นซอยชิ้น พริกชี้ฟ้าแดงเนาะ ให้มันเผ็ดขึ้นมาหน่อย เราก็ดูก็คือเครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรนะคะก็เตรียมน้ำมันสำหรับทอดปลาอันนี้เราเปิดไฟแล้ว เราน้ำมันอุ่นๆ ให้ร้อนหน่อยก็มีผงปรุงรสที่เตรียมไว้นะคะ เครื่องปรุงแล้วก็มีคาร์เนชั่นเราใช้นมจืดคาร์เนชั่นด้วยนะคะน้ำปลา เครื่องพริกแกงนะคะเราซื้อแบบสำเร็จรูปเลย ซื้อเตรียมมาเลยนะคะ มีน้ำตาลทรายมีน้ำ มี ซอสปรุงรสนะคะน้ำปลา เดี๋ยวเรารอทอดปลาก่อนนะคะเราจะต้องทอดปลาเตรียมไว้ก่อน ทอดแบบกรอบๆเพราะเราชอบกินกรอบ บางคนก็ชอบกินปลาสดก็คือแบบผัดพริกแกงเสร็จก็ใช้ปลา ทอดลงไปเลยในเครื่องแกงคือแค่พอปลาสุกเนาะแต่เราชอบกินปลาทอดกรอบราด เหมือนชูชีอร่อยๆชอบกินตรงพุงอะเนาะทอดกรอบๆอันนี้เรารอน้ำมันเนาะให้เดือดพล่านก่อนเนาะ เพราะถ้าไม่เดือดเดี๋ยวหนังปลาจะติดกระทะ รอน้ำมันร้อนก่อน ปลาเราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จก็คือใช้เกลือป่นเนาะ ทาทั้งสองด้าน เพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะเนาะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันควันขึ้นเลยอันนี้ต้องรอให้ควันเขาขึ้นเลย ควันเริ่มขึ้นแล้ว ร้อนๆนี่ พี่แกมา นี่ก็ปลาเรา ตัวใหญ่มาก เห็นไหมคะปลานิล ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้ว รอร้อนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราใส่ได้เลยนะคะ ระวังน้ำมันด้วยนะคะ ลงไปเลยค่ะ เรานั่งไกลๆเลยนะคะ <laughs> กันน้ำมันกระเด็น เราก็จะรอให้ปลาเหลืองกรอบด้านหนึ่งเลยนะคะ ค่อยกลับ รอให้เขา กรอบไปทีละด้านนะคะ เพราะถ้าเรากลับไปกลับมาปลาจะเละ ปลาตัวสดมากเลย อันนี้เราใช้ไฟปานกลางเนาะ ให้น้ำมันร้อนจัดๆแล้วเราค่อยใส่ เอาน้ำมันราด เคลือบผิวปลาก่อน นี้ปลาเราก็ได้ ก็จาก แม่ค้า ป้าแถวบ้านเนาะ ช่วยกันซื้อ ตัวประมาณ 60 บาทแกเอาแค่ 60 บาท เพราะว่าช่วงนี้ปลาเยอะน้ำมาแหละ หาปลาได้เยอะ กลายเป็นปลาซิวปลาข้าวปลาตัวเล็กๆแพง นี่เป็นปลาที่เขาแบบก็เลี้ยงเยอะอยู่ บางคนก็เหมือนมันซื้อมาปล่อยเนาะ ปล่อยตามธรรมชาติในสระ เราก็รอให้ปลาสุก เราก็ ค่อยๆแซะดูทีละนิดว่าแกร่อนหรือยัง ก็ราดหาง ค่ะนี้ปลาเราก็ เหลืองได้แถบแล้วเนาะเราก็ทำการกลับ เพื่อ ให้เขาอีกสักรอบนึง น้ำมันเดือดพร่าน นี่แกก็จะเหลืองสวย อาจจะมีหนังติดบ้างเนาะเพราะว่า เราใช้กระทะใบเล็ก ที่จะดีต้องระวังด้วยนะคะน้ำมันกระเด็น เพราะว่าเราใส่เกลือไปกันติดกระทะเนาะ เกลือมันก็จะแตะมา เดี๋ยวเรารอปลาให้เหลือง สวยแบบ กรอบๆเนาะอีกด้านหนึ่ง กำลังหอมเลย ถ้าตอนนี้ปลาเราเนาะ ก็เหลืองได้ที่ทั้งสองด้านแล้วเนาะ แล้วเราก็ทำการตัก พักน้ำมันไว้ก่อนเพื่อเราจะได้เตรียมทำ เครื่องแกง ฉู่ฉี่เราเนาะ อันนี้หนังพี่แกก็ติดนิดนึง โอเคนะ ขอตักปลานิลเราพักไปก่อนนะคะ ดูค่ะดูที่สวยงามมากเลยค่ะ เราก็ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ปิดไฟ ปลาเรากรอบมากเลยค่ะตัวใหญ่มาก ก็ สะเด็ดน้ำมันนิดนึง ก็ใส่จานพักรอไว้นะคะ ก็จะผัดพริกแกงเนาะฉู่ฉี่ ตัวใหญ่ดีไหมคะ ค่ะเรารอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาทำ พริกแกงดูเนาะว่าทำยังไงต่อเดี๋ยว ขอเตรียมแป๊บนะคะ กรอบๆน่ากินไหม ทำน้ำจิ้มนะซีฟู้ดก็อร่อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราชมต่อนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการ ทำเครื่องแกงนะคะพริกแกงฉู่ฉี่เนาะ ปลานิลทอดสมุนไพรเราเนาะ นี่เราก็เตรียมเครื่องไว้แล้วเนาะปลาเราทอดเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้พักใส่จานไว้แล้ว อันนี้เราเครื่องเราก็หั่นไว้แล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดฉีกกระชายหั่น ซอยนะคะ เครื่องเราก็ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะอย่างที่เราแจ้งไปแล้ว ก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง นิดเดียวนะคะเพราะเราจะผัด เครื่องแกงใช้ไฟอ่อนๆเนาะ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆ แรกเลยเราก็ ใช้ เครื่องแกงเลย นะคะ พอน้ำมันเดือดนิดๆ แล้วก็ผัดรอเลย ปลาตัวหนึ่งเราชอบเครื่องแกงเยอะก็ใส่ได้เยอะนะคะ นี่เราใช้ไฟอ่อนๆเนาะ มันก็จะกระดิบๆนิดนึง แล้วก็ผัดให้หอมก่อน ผัดเครื่องให้หอมนะคะ พอผัดเครื่องให้หอมปุ๊บ เราก็ใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะ <coughs> เราเตรียมไว้ โอ้ยหอมเครื่องมากเลย ใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ ให้น้ำติดๆ นี่หอมมากเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยเดือดเลย ถ้าไฟมันแรงไปเราก็กลัวเครื่องแกงไหม้เนาะ พริกแกงเราไหม้ พริกแกงเผ็ดนะคะ หยาบ ใช้พริกแกงเผ็ดแบบหยาบเนาะ จะอร่อย ถ้าใครชอบกินเครื่องสมุนไพรเราเนาะ ช่วงนี้ นี่เราชอบกินแบบน้ำเยอะๆ ใส่หมดเลยเนาะ เพราะว่าเราชอบกินเยอะ ใช้กระป๋องเล็ก จะได้ใช้ทีเดียวเลย ถ้าเก็บไว้เดี๋ยวมันเสีย พอเราน้ำเดือดปุ๊บ อันเนี้ยพริกแกงอ่ะ บางที่เขาใช้แบบว่าใช้เกลือเนาะ กันมันเสีย เขาจะใช้เกลือ เราชิมก่อนเลยค่ะ ว่ามันเค็มหรือเปล่า บางที่เขาใช้เกลือเยอะมันจะเค็มมากเครื่องแกง เราก็ใส่น้ำตาลทราย ชอบหวานชอบน้อยนะคะ ฉู่ฉี่ปกติจะออกหวานนิดๆ ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสนะคะนี้ ใส่นิดนึง เพราะว่าพริกแกงเราไม่เค็ม ชิมแล้วเมื่อกี้ ใช้น้ำปลานิดนึงให้หอม เราใส่รวมไปเลยเนาะเพราะเราเครื่องแกงเราแป๊บเดียวสุก ชิมได้นะคะ อร่อยมากค่ะ นี่เราชอบเค็ม เค็มออกหวานๆนิดนึง ขอใส่หวานนิดนะคะ ชอบกินฉู่ฉี่แบบหวานๆ ค่ะพอเครื่องแกงเราละลายเสร็จเรียบร้อยเนาะปรุง เราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ทั้งหมดได้เลย เราใส่ทีเดียวเลยชอบเม็ดพริกด้วยเพราะเม็ดพริกจะหอมมาก ค่ะก็คน ให้เครื่อง กระชาย สมุนไพรเราหอม ค่ะ ให้เขาสุกนิดนึง สลบ นี่ ชิมแล้วเราก็ได้แล้วค่ะปิดไฟ คนนิดนึง แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ ปลาได้เลยนะคะราดปลา นะคะตัวปลาเราที่เราทอดเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ ก็ราดบนปลา ได้เลย เครื่องเราเยอะมาก สนใจออเดอร์สั่งมานะคะ หอมหอมน่ากินมากเลย มื้อเที่ยงเราวันนี้ สมุนไพรหมดเราเก็บหมด ได้แล้วนะคะฉูฉี่สมุนไพรเรา เก็บเก็บเก็บ แล้วมื้อเที่ยงเราก็เสร็จนะคะง่ายๆทอดปลาเตรียมไว้ก่อนแต่บางคนชอบสดเนี่ยเขาจะเอาปลาคลุกไปในกระทะเลย ทอดตอนเครื่องแกงแต่ว่า มันก็คือจะต้องรอปลานิ่มๆสุกนิ่มๆอร่อยจัง เสร็จแล้วค่ะ มื้อเที่ยงเรา ฉูฉี่ปลานิล ลองทานทำดูนะคะลองทำทานกันดูไม่ยาก เราเตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว น่ากินมากเลยสมุนไพรเราเยอะมาก กระชาย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า บางคนก็ชอบมะเขือเปราะมะเขือพวงก็ใส่ได้นะคะ ค่ะเมนูนี้ลองทำดูนะคะง่ายๆบรรยากาศลมฝนมาอีกแล้วค่ะ นั่งทานข้าวเที่ยงชมต้นไม้นี่ยกมาตากแดดเนาะ เศรษฐีวินสัน สวยงาม ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ